นายสมชายแสงสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสมุทรปราการเขตสอง เปิดโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย ณ ห้องประชุมโรงเรียนวัดบางโฉลงใน ตำบลบางโฉลง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีคณะครูในสังกัดสำนักงานพื้นที่การศึกษาสมุทรปราการเขตสอง ตลอดจนนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสมุทรปราการเขตสอง ได้เล็งเห็นความสำคัญของภาษาไทย จึงได้จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย เพื่อยกระดับทางการเรียนภาษาไทยให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เพราะภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ และเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ซึ่งจะต้องสืบสานให้เด็กและเยาวชนได้ใช้ภาษาได้อย่างถูกต้อง ทั้งนี้เพื่อเป็นการสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการแล้ว ยังทำให้เกิดความร่วมมือร่วมใจ โดยเฉพาะในระดับโรงเรียนที่มุ่งเน้นการปฏิรูปกระบวนการเรียนรู้ ทำให้เด็กนักเรียนเป็นเด็กดี มีปัญญา มีความเป็นไทย สำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นประกอบไปด้วย การแข่งขันทักษะภาษาไทย การอ่าน การขับเสภา สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน สนับสนุนข่าวโดย